สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ FC ค่ะ วันพุธนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่ายส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยรอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนหุ้นจีนนะคะหยุดมาตั้งแต่วันที่ 28 จะดูในปฏิทินนะคะทุกคนวันที่ 4 ไม่หยุดนะคะทุกคนแต่ดูผลเมื่อวานนี้ผลหยุดนะคะทุกคนค่ะก็ ใครอยากหยุดก็หยุดได้นะคะทุกคนหลุดหลายวันก็กลัวหลุดเหมือนกันเนาะพี่น้องตั้งแต่วันที่ 28 มากี่วันแล้วนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าเราก็คำนวณไว้นะคะ ใจอยู่ดูในปฏิทินวันหยุดวันที่ 5 ก็ไม่ได้หยุดนะคะทุกคนไม่รู้ว่าพรุ่งนี้วันที่ 5 จะมาหรือไม่เนาะค่ะมาดูตัวเด่นนะคะทุกคนตัวเด่นที่ใจคำนวณได้นะคะทุกคนอยู่ที่เลข 9 และเลข 8 นะคะทุกคนรอบเช้า เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ9ค่ะ96 95 94 99 97 91 8ค่ะ89 86 85 84 87 81ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ FC ค่ะอยู่ที่ 6 และ 5 นะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ6ค่ะ69 68 64 67 60 69 64พี่น้องจะเขียนผิด68นะคะทุกคนค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเขียนบ่ค่ะเห็นน่าจะเห็นอยู่นะคะทุกคน69 64 68 67 60 65นะคะ5ค่ะ59 58 54 50 57 53 ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 9865 ค่ะ FC ค่ะ 9669 9559 8998 8668 8558 6 กับ 5 รอบบ่าย 6996 6886 6556 5 นะคะ 6996 พี่น้องจะนึกว่าพูดผิด 5 นะคะ 5995 5885 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชม เหลือรอบละ 4 คู่ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่ 4 กับ 9 สำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ เลข 4 กับเลข 9 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 9 และ 8 เด่นประจำวันอยู่ที่ 4 และ 9 เป็น 9499 ติดเลขเด่นประจำวัน 9449 8 ค่ะ 8448 8998 ติดคู่ตัวเด่น 8998 6 กับ 5 รอบบ่ายและ 4 กับ 9 เป็น 6446 6996 ติดคู่ตัวเด่น 6996 5 ค่ะ 5445 5995 ติดคู่ตัวเด่น 5995 นะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะ ชอบหรือไม่ชอบก็ค่อยตามนะคะทุกคนไม่ชอบก็ผ่านได้เหมือนเดิมพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ถ้าท่านชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ทุกคนค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานสุขผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ